แห่ส่องทะเบียนรถเลขฮอบิ๊กตู่ลงพื้นที่ชัยภูมิ นายกลงพื้นที่ชัยภูมิ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวในการลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิว่าต้องดูระดับน้ำจากที่สังเกตบางพื้นที่ท่วมแล้วขังแต่บางพื้นที่ยังไหลอยู่ฉะนั้นต้องดูว่าจะสามารถจูงน้ำเหล่านี้ออกไปได้อย่างไรบ้าง แล้วมีพื้นที่บ้างหรือไม่จะใช้เครื่องสูบน้ำไปตรงไหนเรามีเครื่องสูบน้ำหากจูงน้ำออกไปได้จะได้บรรเทาในเขตเมืองโรงพยาบาลแต่จะต้องมีพื้นที่ในการกักเก็บน้ำเจอพื้นที่ในที่ลุ่มต่ำของประชาชนอะไรก็แล้วแต่ก็ยาวๆให้เขาได้หรือไม่ทุกจังหวัดต้องทำแบบนี้ในการที่จะดึงน้ำออกจากเขตชุมชนเพื่อรอการกระจายน้ำออกไปจากพื้นที่ ข้อสำคัญคือขอให้ทุกคนระลึกอยู่เสมอว่าน้ำมามากเกินไปก็เป็นทุกข์น้อยเกินไปก็ทุกข์กว่าเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนคิดว่าจะทำอย่างไรให้เก็บน้ำไว้ได้บ้างในบ้านเรือนในที่ดินซึ่งต้องดูแลตัวเองไปด้วยรัฐบาลจะทำภาพใหญ่ให้อยู่แล้วสิ่งสำคัญคือต้องรักษาธรรมชาติไปด้วยพื้นที่ของเราก็มีแนวเขาอยู่หลายลูกเหมือนกันพื้นที่ก็ลาดลงมาก็ท่วมตรงกลางของเรานี่แหละนะขอบคุณนะจ๊ะรู้ไหมว่าพวกเราห่วงพวกเราไม่ได้สบายเป็นทุกข์ถึงไม่ได้มานี่ก็มีงานทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วเพราะเป็นการบริหารต้องทำงาน วันไหนที่ว่างก็ออกมาพื้นที่ได้บ้าง ช่วงนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการเฝ้าระวังตัวเองในเรื่องโควิด สิบเก้า อย่าลืมเรื่องหน้ากากนะจ๊ะประมาทไม่ได้เลยตราบใดที่ยังมีพาหะอยู่จำคำพูดผมไว้ว่าโลกเราส่งเสียงให้เรารู้ว่าต้องดูแลโลกกันบ้างนะพร้อมกับยังระบุอีกว่ารัฐบาลพยายามทำเต็มที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและรัฐบาลที่แล้วเราก็ทำไปเยอะ หากไปดูจริงๆอาจจะไม่เกิดพื้นที่ของท่านแต่เป็นกลุ่มภาพในการบริหารขนาดใหญ่บริหารเป็นลุ่มน้ำบริหารเป็นจังหวัดต่อไปนี้ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาเอาแผนที่น้ำให้รู้ว่าจังหวัดของเราพื้นที่ของเรามีน้ำไหลมาจากไหนทุกคนจะได้เรียนรู้และต้องเรียนรู้เหล่านี้เพื่อเตรียมความพร้อมจะอยู่กับเขาได้อย่างไรจะอยู่กับธรรมชาตินี้ได้อย่างไรนี่แหละตนฝากไว้แค่นี้เรื่องอื่นๆรัฐบาลจะทำให้ขอให้ทุกคนจงมีความสุขและปลอดภัยและขอให้คลี่คลายได้โดยเร็ว และแน่นอนว่าใกล้วันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วสิ่งที่หลายๆคนจับจ้องคือทะเบียนรถและเลขเครื่องบินครับ ทะเบียนรถ สองหนึ่งหนึ่งสอง เลขฮอศูนย์ห้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว